ต้องบอกว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมเชียงรายที่ค่อนข้างจะวิกฤตหนักมากค่ะ ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยต้องบอกว่าติดอยู่ในบ้านท่ามกลางน้ำท่วมนะคะ บางคนนี่ไม่ได้ทานข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ยังมีอีกหนึ่งมุมที่ในเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ในมุมเครียดๆก็ยังมีเรื่องที่พอจะให้ยิ้มได้อยู่บ้างค่ะ ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ที่นอนอยู่บนที่นอนลมด้วยความสบายใจค่ะ แม้น้ำจะท่วมหนักแค่ไหนก็ตามนะคะ ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยมีการระบุข้อความค่ะบอกว่าบางครั้งผู้ประสบภัยบางคนเนี่ยก็ไม่ได้น่าช่วยครับในคลิปเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่คุณพี่ท่านหนึ่งค่ะ เขาก็นอนใช้ไม้กวาดนะคะ แบบว่าเหมือนใช้ไม้กวาดพายอยู่บนที่นอนลมยิ้มด้วยความสบายใจค่ะ แล้วในขณะที่น้ำนอกบ้านถ้ามองไปข้างนอกนะคะ น้ำโอ้โหสูงมากๆเหมือนกัน ซึ่งทีมงานด้านหลังเนี่ยเขาก็คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่ตรงด้านบริเวณแถวนั้นนะคะ จากคลิปดังกล่าวหลังจากที่ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะบางคนบอกว่าวันนี้เครียดทั้งวันเลยทั้งข่าวน้ำท่วมทั้งน้องเอวายุติการรักษา แต่พอมาเจอคลิปพี่เนี่ยพอจะยิ้มได้บ้าง เราอยู่กทมแต่เครียดมาก ส่งกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังใจช่วยนะคะ บางคนบอกว่าเครียดไปมันก็ไม่ได้ทำให้น้ำลดแหละ สู้หาอะไรทำคลายเครียดดีกว่าเนาะ แถมมีอีกคอมเมนต์หนึ่งก็เข้ามาแซวเหมือนกันค่ะ บอกว่าพี่ทำไมไม่เปิดประตูบ้านให้น้ำมันไหลออกครับซึ่งงานนี้ค่ะผู้โพสต์ก็มีการตอบกลับคอมเมนต์นะคะ บอกว่ากลัวเปิดประตูบ้านไม่ได้กลัวไปท่วมบ้านคนอื่นครับ กลัวเขาเดือดร้อนกลายเป็นอีกมุมที่ทำให้หายเครียดไปได้บ้างค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านด้วยจริงๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ